ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของคนที่มาที่เกาหลีที่เมืองจังหวัดที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนแล้วก็แต่ว่าจุดนี้เขาจะไม่ให้เราเก็บอะไรเลยนะฮะก็คือแค่มาเดินถ่ายรูปเดินดูสวนของเขาแล้วก็จะมีขายอยู่ข้างหน้านะฮะก็ต้องเดินไปซื้อข้างหน้าเอา ราคาก็ 2-3 หมื่นวอนประมาณนี้นะฮะตอน1แพ็คมีลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เราเลือก
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแฮปปี้แลนด์นะคะ สวนสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ห้ามเก็บนะคะ ลองดูนะคะ นี่อร่อยมากค่ะ คุณเล็กก็ซื้อไบรท์ซื้อให้กล่องหนึ่งค่ะ อร่อยมากๆค่ะ500กว่าบาทถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ลูกใหญ่มากๆ เพราะว่าเป็นของโปรดของดิฉัน
ก็ยังไงคลิปต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ